เราจะพามาดูวิธีการทำอิฐ3รูก้อนใหญ่กันนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการตีดินและหมักดินจนได้ที่แล้ว เราก็จะนำมาใส่เครื่องอัดออกมาเป็นก้อนแบบนี้เลยค่ะ หลังจากอิฐออกมาจากเครื่องรีดแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตัวตัดเพื่อแบ่งให้ขนาดอิฐเท่ากันทุกก้อนค่ะ หลังจากที่ได้อิฐออกมาเป็นก้อนๆแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปตากแดดค่ะ การนำไปตากแดดจะทำให้เนื้ออิฐมีความชื้นที่เหมาะสมนะคะ ไม่ชื้นเกินไปหรือไม่แห้งเกินไปค่ะ ในระยะเวลาการนำมาตากแดดตากลมนั้นก็จะอยู่ประมาณ 7-10 วันค่ะ หลังจากนำมาตากแดดตากลมจนเนื้ออิฐได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็จะเตรียมเข้าเตาเผากันค่ะ โดยเราจะนำอิฐมาเรียงเป็นก้อนๆเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเผาค่ะ และอุณหภูมิที่ใช้ในการเผาจะอยู่ที่ 900 ถึง 1,000 องศาค่ะ และจะมีคนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเฝ้าเตาเผานะคะ เพื่อหมั่นเช็คความร้อนของไฟให้อยู่อุณหภูมิที่เหมาะสม และเกิดความเสถียรในการเผาค่ะ ระยะในการเผาก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-10 วันโดยประมาณนะคะ เมื่อเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้อิฐเนื้อแกร่งๆแข็งแรงแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะนำมาแพ็คพาเลทเพื่อเตรียมจัดส่งให้คุณลูกค้านะคะ คิดถึงอิฐคิดถึงอาณาจักรอิฐสยามนะคะ